สวัสดีค่ะ เราชื่อเนเน่นะคะ ตอนนี้ก็เป็น au pair อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์มาเกือบจะ สอง ปีแล้ว ซึ่งตามหัวข้อคลิปวันนี้เลยก็คือจะมาเล่าถึง culture shock ที่เราเจอในฐานะคนไทยที่มาอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เกือบ สอง ปีแล้วเจออะไรบ้าง เห็นความแตกต่างอะไรบ้าง ระหว่างไทยกับประเทศนอร์เวย์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่ง ออกเป็นสี่หมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่แรกก็คือเรื่องทั่วไป มาดูเรื่องทั่วไปกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือคนนอร์เวย์เป็นคนที่ introvert มาก <laughs> จะใส่หูฟังอยู่ตลอดเวลา แบบส่วนใหญ่เลยนะที่เจอคือใส่หูฟังฟังเพลงแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เขาจะชอบบอกว่าคนนอร์เวย์อะจะเย็นชาเหมือนกับสภาพอากาศค่ะ เพราะอากาศมันหนาวใช่ไหม แล้วคนนอร์เวย์ก็ออกมาพูดว่าใช่สิ ฉันต้องเก็บ energy ตัวเองไว้ เพราะว่าอากาศมันหนาว ฉันก็ต้อง save พลังงานตัวเอง <laughs> นั่นแหละค่ะ แต่จริงๆเขาก็ friendly คือหมายถึงว่า คือถ้าเราไปคุยหรือไปอะไรเราว่าคนนอร์เวย์ก็น่ารักอยู่นะ แบบพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา แล้วก็พูดคุยแบบเป็นมิตรเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เขามาแบบ small talk กับเราอ่ะ อืม ก็คงไม่ใช่ ไม่เหมือนคนไทยอะ คนไทยก็คือ friendly เนาะ เวลาไปซื้อกับข้าว เจอคุณลุงคุณป้านะ คุณอาเพื่อนข้างบ้านก็จะทักทายใช่ไหมคะ แต่คนนอร์เวย์ก็ไม่ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ประมาณนั้นที่เราเจอนะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็คือคนนอร์เวย์เนี่ยตรงเวลามาก สมมุตินะ ส่วนตัวเราอะเรามีซ้อมกีฬาจานร่อนกับทีมใช่ไหม แล้วเริ่มซ้อมสองทุ่ม คือทุ่มห้าสิบเก้าอะเรายังไม่เห็นใครเลยนะ แต่พอสองทุ่มปุ๊บ ทุกคนเดินเรียงแถวกันเข้ามาในห้องซ้อมแบบ โอเค ถ้าจะตรงเวลากันขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขนส่งสาธารณะที่เนี่ยคือตรงเวลากันส่วนใหญ่เลย มีบ้างที่ late โดยเฉพาะรถไฟเนาะ เวลาแบบสภาพอากาศมันแย่ๆ หิมะตกหนักๆ อะไรเงี้ย ก็ late ก็มีค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ตรงเวลานะ อืม ยอมใจให้เขาเลย เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยตรงเวลาหมด ใช่ ส่วนคนไทยนั้น <laughs> ตรงเวลาไหมน่ะเหรอคะ เออเออกำลังจะออกแล้ว อาบน้ำอยู่ อ่ะ มาดูข้อที่สามบ้างนะคะ ข้อที่สามก็คือเรื่องสวัสดิการเนาะ สวัสดิการที่เนี่ยดีมาก ไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภค ระบบขนส่งสาธารณะ แล้วก็แบบ เออระบบการศึกษา ระบบการรักษาพยาบาล อะไรอย่างเงี้ย เออ คือทุกอย่างฟรีหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็แลกมากับภาษีที่สูงมาก คือยิ่งเราทำงานได้รายได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย ภาษีก็โดนหักโหดมากเท่านั้นนะคะ บางคนแบบรายได้เยอะมากๆก็โดนหักประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนก็มีแบบ นั่นแหละค่ะ ก็แลกมากับชีวิตที่มีสวัสดิการคุ้มครอง มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยอะไรประมาณนี้ มันก็คุ้มค่ากับภาษีที่เสียไป คิดว่านะคะ อ่ะ ส่วนด้านต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของอาหารการกินแหละอ่ามาอยู่นอร์เวย์อาหารเป็นยังไงบ้าง อย่างที่คนหลายๆคนรู้กันนะคะ ประเทศนอร์เวย์เนี่ย แพงค่ะ ค่าครองชีพค่าอาหารอะไรเงี้ยแพงหมด ข้อที่สี่นะคะ อาหารที่นี่แพงมาก คนนอร์เวย์เขาก็เลยนิยมทำอาหารกินเองที่บ้านค่ะ ต่างจากที่ประเทศไทยเนาะ คือเดินออกหน้าปากซอยก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วใช่สิมีเกี๊ยวข้าวมันไก่ส้มตำจานละสี่สิบบาทอะไรเงี้ย ไปนอร์เวย์นะคะ จานละสี่ร้อยเริ่มต้น อาจจะถูกกว่านี้ก็มีแต่แบบมันแพงมากขนาดคนนอร์เวย์เขายังไม่กินข้างนอกเลยอะอืม เริ่มต้นก็น่าจะสี่ร้อยบาทถึงหกร้อยเริ่มต้นนะหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทนะคะ ประมาณนี้ มันแพงจริงแกไม่เหมือนประเทศไทยเนาะประเทศไทยแบบสตรีทฟู้ดเพียบเลย แล้วก็แบบเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เออ จะบอกอีกอันนึงก็คือที่นี่ไม่มีสตรีทฟู้ดด้วย แล้วห้างเฮิงอะไรก็ปิดเร็วมาก อาหารการกินก็คือทำเองแล้วก็ต้องตุนนะคะ อืม คิดถึงอาหารไทยสุดๆ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ห้านะคะ อาหารที่นอร์เวย์เนี่ย ตัวเลือกค่อนข้างน้อย อาหารแบบไม่ค่อยหลากหลายอะด้วยความที่คนที่เนี่ยเขากินแบบขนมปัง เออมันฝรั่ง สเต็ก เนื้อปลา อะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวเลือกน้อยมาก แล้วรสชาติก็ <laughs> ปรุงแค่เกลือพริกไทย เกลือพริกไทย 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 อ่า ส่วนบ้านเรานั่นเหรอ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงมันแซ่บกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ อาหารไทยมีแบบเต็มเลย นั่นแหละค่ะ ใช่ อืม แต่ก็อยู่รอดมาได้นะคะ <laughs> เขาก็ healthy ดีนะ คือด้วยความที่มันปรุงไม่เยอะแล้วก็ตัวเลือกไม่ได้เยอะขนาดอ๋อแล้วก็พูดถึงผลไม้นิดนึง คือ คิดถึงผลไม้ที่ไทยมาก คือ ทุเรียนเงาะฝรั่งเอยอะไรเงี้ยโอ้คิดถึง คือที่นอร์เวย์อ่ะ มีแต่อะไรคะบลูเบอรี่ เชอร์รี่ สตรอเบอรี่อืมตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลาย ส้มองุ่นอะไรเงี้ย มันคิดถึงผลไม้ที่ไทยค่ะ มันเยอะกว่า มีแก้วมังกร มังคุด ลองกองลำไยอะไรเงี้ย ถามว่าที่นอร์เวย์มีไหม มีนะคะ ไปซื้อที่ร้านเอเชียได้ แต่ว่าราคามันก็สูงอะราคามันก็แบบแพงมากแม่ แล้วบางทีอะกว่าเขาจะขนส่งจากไทยมานอร์เวย์ใช่ไหม มันก็แบบเละแล้วไม่สุก เออ ไม่ใช่ ไม่อร่อยแล้ว ประมาณนี้ค่ะนั่นแหละค่ะ ข้อที่หกบ้าง ข้อที่หกนะคะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องอาหาร แต่เป็นหมวดเครื่องดื่มแหละ ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่นี่นะคะ ราคาค่อนข้างสูงสูงมาก แล้วก็คุมเข้มมาก ไม่สามารถดื่มในที่สาธารณะได้ ยกเว้นแต่ว่ามันจะมีเทศกาลดนตรีอะไรเงี้ย ก็อนุญาตให้ดื่มได้ แล้วเขาก็ขายแค่บางที่ค่ะ แล้วก็ขายเป็นเวลาเหมือนที่บ้านเรานั่นแหละ ใช่ ประมาณนี้ เออ จะบอกว่าพวกเครื่องดื่มไอเนี่ย อะไรนะ โซดาค่ะ น้ำอัดลมอะไรเงี้ย ราคาแพงมาก ใช่ คือเหมือนเขาคงมี นโยบายรณรงค์ให้คนแบบดื่มน้ำตาลน้อยๆมั้งคะเขาก็เลยแบบขึ้นราคาสูงอะไรเงี้ย โอ้แต่ทีนี้แล้วนะคะ เวลาซื้อเครื่องดื่มที่นี่อย่าลืมอ๋อเราอ่ะจะถูกคิดค่ากระป๋องไปด้วย สมมติซื้อโค้กกระป๋องหนึ่งยี่สิบบาท เราจะถูกบวกสองบาท ค่ากระป๋องเป็นยี่สิบสองบาท นั่นหมายความว่าพอเรากินโค้กหมดปุ๊บ เราสามารถเอากระป๋องอะค่ะ ไปขายได้ แล้วเราก็จะได้สองบาทนั้นอะคืนมา ซึ่งมันเป็นการรีไซเคิลเนาะ เป็นระบบของที่นี่ เพราะฉะนั้นกินเสร็จอย่าเพิ่งทิ้งนะ เอาไปขายได้นะคะ เอาเงินคืน ไม่ใช่อะไร เงินเราค่ะ เออ ต่อไปอ่ะมาด้านหมวดที่สามกันบ้าง หมวดที่สามจะเป็นสภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อที่เจ็ดก็คือ ประเทศนอร์เวย์นะคะ อย่างที่รู้กันมันอยู่ตอนเหนือของฝั่งยุโรปใช่ไหมสแกนดิเนเวีย หนาวมากทุกคน หนาว หนาวยาวนาน ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนใช่ปะหนาวไปแล้วแปดเดือน <laughs> ไม่ ไม่เวอร์ไม่เกินจริง คือฤดูหนาวมันก็ประมาณสี่เดือนไหมแล้วก็ใบไม้ผลิใบไม้ร่วงมันก็เย็นๆ แต่มันไม่ได้หนาวเยอะๆขนาดนั้น แต่มันก็ถือว่าหนาวอะหนาวหนาวครึมครึมอึมครึม ซึ่งอากาศที่มันหนาวนานหนาวจัดขนาดนี้ค่ะ มันทำให้คนสามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้ หรือที่เรารู้จักกันในนามของเอ่อ winter depression depressed อืม winter blues อะไรประมาณนี้ คือแบบอาการซึมเศร้า แกคิดสภาพอากาศนะ ท้องฟ้าแบบอึมครึมทั้งคืน เอ้ยทั้งวัน ไม่มีแดดเลย ออกไปข้างนอกก็หม่นหม่นไม่ซึมเศร้าได้เหรอเออไหวเหรอ คือตอนนั้นอะเราไปที่ยุโรป เอ้ยไม่ใช่ ไปประเทศเบลเยียมเป็นที่แรก แล้วเราไม่รู้เลยว่าเราอะเป็นอะไร เรารู้แค่ว่าเฮ้ย เราอยู่แต่ในบ้าน แล้วเราไม่อยากทำอะไรเลย เรารู้สึกเบื่อมาก เรารู้สึก มันไม่อยากทำอะไรเลย บอกไม่ถูก แล้วพอทีนี้เราก็เลยไปปรึกษารุ่นพี่เนาะที่เขาเป็น au pair มาก่อนเขาบอกว่า อ๋อ มันคืออาการซึมเศร้าจากสภาพอากาศหนาว เพราะฉะนั้นหาวิตามินดีอะมากินด้วย เออ แล้วพอเรากินวิตามินดีแล้วออกไปเดินนอกบ้านบ้าง สูดบรรยากาศบ้างอะไรเงี้ย ถึงมันจะอึมครึมแต่ออกไปข้างนอกมันก็ช่วยได้นะ หรือว่าหากิจกรรมทำอะไรเงี้ย กินวิตามินดีนะคะ อย่าลืม อืม มันช่วยได้ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ข้อแปด อ่า ข้อแปด พอฤดูหนาวมันหนาวเยอะแล้ว เช่นเดียวกันฤดูร้อนที่นอร์เวย์ก็สุดเหมือนกันค่ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนเคยได้ยินไหมคะ ฤดูร้อนอ่ะสว่างจ้าแบบทั้งวันเลยพระอาทิตย์ขึ้นแบบตีสามก็มี หรือแบบขึ้นทั้งวันไม่มีพระอาทิตย์ตก ก็คือสว่างทั้งทั้งวันทั้งคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ยังสว่างอยู่ ใช่แล้ว ซึ่งมันเป็นปัญหาค่ะสำหรับคนที่มาจากไทยอย่างเราใช่ไหมมาแรกๆแบบ โอเค สว่างขนาดนี้จะหลับยังไงใช่ไหมคะ มันจะหลับยากเนาะ ก็หาหาผ้าม่านหรือหาผ้าปิดตาก็ได้ค่ะ ช่วยให้เราหลับหลับได้สนิทมากขึ้น แต่เราชอบฤดูร้อนที่นี่มากเลยนะ ด้วยความที่มันสว่างทั้งวันใช่ปะเราก็จะชอบออกไปทำกิจกรรม activity ต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่มืดเลยอ่ะ มันทำให้เรามี energy เออ ไม่เหมือนช่วงหน้าหนาวคือ พอมันเริ่มมืดเราก็แบบ ห่อเหี่ยวและอยากเข้าเตียงนอนตลอดเวลา คือหน้าหนาวนอนเยอะมาก คือ โอ้ my god แบบ ถ้าเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้ว คุณจะขี้เกียจขี้เกียจขึ้นมาอีกอะเออ เพราะฉะนั้นต้องรีบขุดตัวเองขึ้นมานะคะ อ่ะ ไปที่ข้อเก้ากันบ้างดีกว่า ข้อเก้านะคะ คนนอร์เวย์เนี่ยเป็นคนรักธรรมชาติมาก คือเวลาว่างนะคะ คนที่นี่จะชอบไปแบบปีนเขาเดินป่าว่ายน้ำเออตกปลาอะไรอย่างเงี้ย เก็บเห็ด เออ ใช่ หรือว่าไปเล่นสกีอ่าคนนอร์เวย์เหมือนคลอดมาพร้อมกับอุปกรณ์สกี หิมะตกก็สกี สกี สกี ฤดูร้อนเขายังสกีเลยค่ะ เป็นแบบสกีบนบก เรียกว่า roller ski สกี ตอนแรกเราเห็นเราตกใจมาก เขามาไถไถไถกันบนถนนแบบ ใช่ แล้วที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะฤดูไหนบรรยากาศแบบไหน ฝนตกหิมะตกแดดออก ลมแรงแค่ไหนคนนอร์เวย์ก็จะวิ่งค่ะ วิ่งข้างนอกเนี่ยแหละ วิ่งมันทั้งหิมะลื่นๆเนี่ยแหละ แต่ว่าเขามีรองเท้าแบบวิ่งบนหิมะเนาะ เออ แบบเฮ้ยยอมใจฝนตกแบบหิมะก็ตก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  เขาก็วิ่ง อืม ยอมใจ ตอนแรกๆเรามาเราก็ยังปรับตัวไม่ได้ แต่พออยู่ไปอยู่มา เออ มันก็วิ่งได้นะ เราก็แต่งตัวให้มันอุ่นๆแล้วออกไปวิ่งเนาะ พอเราวิ่งไปเรื่อยร่างกายเราก็จะอุ่นแหละ แต่ต้องระวังเรื่องลื่นนิดนึงค่ะ เพราะว่าหิมะละลายมันก็บื้อหารองเท้าให้มันเหมาะสมนะคะ ประมาณนี้ธรรมชาติ lover มาก เราว่าคนไทยอ่ะก็ชอบธรรมชาตินะ แต่ด้วยความที่อากาศบ้านเรามันร้อนมากอะเนาะ คนก็จะไปไหน ห้างค่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์ห้างค่ะ น้อยคนนะที่จะไปเดินป่าเนาะ เพราะมันแบบร้อนทรมานลำบากไม่รู้จะไปทำไม แต่คนนอร์เวย์คือนู่น วิ่งขึ้นเขา พาหมาวิ่งขึ้นเขาจูง โอ้โห เดินแซงเราไปแล้ว <laughs> ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ไปเรื่องสุดท้ายกันบ้างนะคะ ด้านสังคมและวัฒนธรรมที่นี่เนาะ ก็คือข้อที่เก้านะคะ เออ ขอโทษค่ะ ข้อที่สิบเนาะ คนที่นี่นะคะ เขาให้ความสิทธิความเท่าเทียมกันทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าคุณจะเพศไหน คือเขาสนับสนุนเรื่องแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส มาก มีแบบพาเลทอะไรเงี้ย ไม่ว่าคุณจะเพศไหนก็ตามคุณมีสิทธิและหน้าที่ที่เท่าเทียมกันหมด ซึ่งเราว่ามัน อืม ดีมากๆ ทุกคนแบบให้ space ให้ความเคารพซึ่งกันและกันเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ดี เลิศ ข้อที่สิบเอ็ดบ้าง ข้อนี้นะคะ เราก็ชอบมาก การเลี้ยงลูกที่นี่นะคะ สิทธิความเป็นพ่อและแม่เท่ากันเป๊ะ คือแบบ เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้าที่ละกัน คือเขาไม่ได้แบ่งบทบาทหน้าที่กันเหมือนครอบครัวไทยที่เราโตมาแล้วกันเนาะ อย่างที่ไทยเราจะเห็นบทบาทกันอย่างชัดเจนเลย คือส่วนใหญ่พ่อจะทำงานนอกบ้านใช่ไหม แม่จะดูแลลูกและก็ดูแลบ้าน งานบ้าน กับข้าวอะไรต่างๆ คือเกี่ยวกับลูก แต่คนนอร์เวย์ไม่ค่ะ ทั้งคู่คือทำงาน ทั้งคู่คือกลับบ้านมาเลี้ยงลูก แฟร์ๆ คุณดูด้านนี้ คุณดูด้านนี้แบ่งกันไป และที่สำคัญนะคะ ที่ทำงานเนี่ยมีวันลาให้พ่อด้วย คือไม่ใช่แค่แม่ลาคลอดได้ แต่พ่อสามารถลาเพื่อมาดูแลลูกเวลาแบบลูกป่วยได้ ซึ่งมัน ดีมากค่ะ ไม่รู้บริษัทที่ไทยมีบ้างไหมนะ เราไม่เคยได้ยิน เราเคยได้ยินแต่แม่ลาคลอด แล้วลาแบบสามเดือนอะไรเงี้ย แต่ที่เนี่ยเหมือนแม่จะลาคลอดไม่แน่ใจอะแต่เราเห็น host แม่เราลาเป็นปีเลยนะ แต่ได้เงินเดือนเต็มแบบ โอเค <laughs> Oh my god อันนี้น่าจะแล้วแต่ตัวงานด้วยนะเราว่า อืม บางคนก็ลาคลอดได้เป็นปีเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะถูกหักเงินเดือนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ อืม work life balance ที่นี่คือจึ้งมากค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สิบสอง นะคะ คนนอร์เวย์เป็นคนที่พูดจาตรงมาก คือชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ มีอะไรก็พูดตรงๆ คือเรามองว่าเฮ้ยมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะ มันจะได้จบเคลียร์ไปเลย ไม่ต้องมาแบบเอ๊ะลับหลังทีหลังหรือว่าแบบ เราต้องมานั่งเดาใจเขาอะนึกออกปะเออ ไม่ชอบก็บอกมา หรือเราอยากให้เราปรับตรงไหนก็บอกได้อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่เหมือนคนไทยถูกปะคนไทยจะแบบเกรงใจอะรักษาน้ำใจ เออ มีความแบบจะพูดดีไหมนะกว่าจะพูดได้แต่ละคำคือแบบคิดแล้วคิดอีกคิดหนักมาก แต่คนที่นี่ปึ้ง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 เราก็แบบเออเหมือนโดนยิง แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเนาะ ก็จบแล้วประมาณนี้อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากเสริมก็คือ เวลาไปหาหมอที่นอร์เวย์นะคะ ก็คือหมอจะให้ใบสั่งยามาแล้วเราก็ไปซื้อยากินเองนะคะ ไม่เหมือนที่โรงพยาบาลไทย ไปจะไปถึงรักษาจ่ายจบครบได้ยากลับบ้าน อืมแต่ที่นี่คือ นัดก่อนไปหาหมอ หาหมอเสร็จไปซื้อยา ก็จะจบ ไข้น่าจะหายแล้วค่ะ <laughs> ประมาณนี้ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราแค่อยากมาแชร์ความแตกต่างระหว่างสองประเทศให้ฟังเฉยๆเนาะ คือเจอแล้วมันก็ช็อกแหละ แต่ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้นะ คือมันก็ต้องใช้การปรับตัวเนาะ เพราะว่าต่างบ้านต่างแดน ต่างเมืองต่างภาษาต่างวัฒนธรรม แน่นอนมันมีอะไรใหม่ๆให้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อืม มันก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ